ถ่ายทำวันนี้วันที่ยี่สิบห้านะครับ ไปดูกันว่าเป็นตัวไหนบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะส่งเข้าไปในไลน์นะครับ ผมมีไม้ตัวนี้เป็นไม้ขี้เหล็กกำคอเรียบๆคุณพี่นะครับ สั่งปุ๊บส่งเลยนะครับ ตัวขากล้องยาวขึ้นนะฮะไปประมาณนี้ ผมโปรพันสามจะเป็นแบบนี้ น้ำหนักอยู่ประมาณสองกิโลกรัมนะครับ เวลาลูกค้าสั่งเนี่ยจะได้ยางแบบนี้นะครับ มียางให้สองชุด ยางตัวนี้ดีสุดแล้วนะครับ มีลูกกระสุนให้ ถ้าเป็นเก้ามิลเนี่ยจะมีให้ร้อยนัด ตัวง่ามทำ safe กันลั่น ปิดตัวยางด้านหน้าพี่น่าใช้ดีนะเอาไว้ล่าแรงต่างช่วงปีใหม่นะครับ ประมาณนี้ จะติดมีกระพี้ติดบ้างนะครับ ถ้าตัวพันสามนะครับ มีตัวพันสามมีตัวนี้นะครับ แล้วก็มีไม้มีไม้แดงมั้งมีอยู่สี่ห้าตัวนะครับ เป็นทรงนิ้วสอดนะครับ ประมาณนี้ มีตัวนิ้วสอด น้ำหนักก็อยู่ประมาณสองกิโลกรัมนะครับ กระโจมมือทำยาวขึ้นมาหน่อยนะครับไกปืนตัวต่างๆก็ เอ่อเป็นตัวเดียวกัน มีอัพราคานะครับ มีตัวนี้นะครับ จริงๆตัวพวกนี้คุณพี่สามารถอัพได้นะครับก็จะเอาช่วงชักเท่านี้นะฮะ เล่นตัวนี้เลยนะครับ ผมมีไม้ที่โปรอยู่ที่ตัวขายดีสุดจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นไม้กำคอเรียบๆ เป็นไม้เป็นตัวท็อป เป็นไม้ขี้เหล็ก เอ่ออัพก็คือไกปืนเป็นตัวสแตนเลสเกรดดีสุด แล้วก็ช่วงชักนะครับจะยาวขึ้นมาหน่อย ปกติทำอยู่เจ็ดสิบนะครับ ตัวนี้ทำอยู่ที่เจ็ดสิบห้าเซนนะครับ สายล่าพี่ต้องเล่นตัวนี้เลยนะฮะ ตัวนี้ผมโปรพันห้านะครับ ตัวไม้ก็จะสวยขึ้นนะครับ ก็จะเป็น ก็จะมีแก่นเยอะหน่อยจะประมาณนี้ทั้งสองด้านเลยนะครับ ที่เห็นนี่ก็จะเป็นไม้ไม้ขี้เหล็ก ส่วนตัวท็อปมากอันนี้สวยมากขึ้นก็จะเป็น เป็นไม้มะเกลือนะครับนี่ มะเกลือเป็นทรงนี้จะเป็นช่างคนละคนกัน เป็นแบบคล้ายๆกันนะครับ เป็นตัวกำคอล่องนิ้ว โปรพันเจ็ดไม้มะเกลือนะครับ มีกำคอล่องนิ้วให้เลือกนะครับ หรือว่าจะเป็นกระตัวกำคอเรียบๆอย่างนี้นะครับ เลือกได้โปรพันเจ็ด ชุดบนเป็นชุดเดียวกันนะครับ เป็นของตัวท็อปไกปืนสแตนเลสช่วงชักเจ็ดสิบห้าน้ำหนัก เอ่อเนื้อมันแข็งหน่อยอยู่ประมาณ สองจุดสาม กิโลกรัมนะครับ พร้อมยิงนะครับ น้ำหนักทั้งหมดนี้อยู่ประมาณนี้ ดีหน่อยก็เนี่ยครับประมาณนี้ แล้วก็ มีตัวไม้ประดู่อยู่นะครับ มีไม้ประดู่เหลืออยู่สองตัวนะครับ เป็นประดู่ลายเสือนะฮะ ตัวนี้โปรหนึ่งพันเจ็ด โอเค น่าจะประมาณนี้ วันนี้วันที่ยี่สิบห้านะครับ ถ้าคุณพี่สั่งก็คือภายในกลางวันเนี่ยส่งได้เลยนะครับ เนี่ยตัวง่าม ง่ามเราต้องถอดออกมานะครับทำ safe ประมาณนี้ เนี่ยตัว นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างเงี้ยก็สำคัญมากพี่ก็ต้องถอดมานะครับ เดี๋ยวก็จะทำงานกันต่อแล้วนะครับนี่ประมาณนี้ประมาณนี้ ต้องขัดต้องตกแต่งต้องทำ safe กันลั่นตัวประกอบนะครับ ตัวพันท้ายด้านนี้ นะฮะ ตัวพันท้าย โอเคนะครับพี่ยังไงก็ ลองเลือกดูเอาแล้วกันประมาณไหนบ้างนะครับ ส่วนการใช้งานผม มี รีวิวไว้บ้างแล้วนะครับ อยู่ในอยู่ใน YouTube นะครับพี่ลองดูแล้วกันประมาณนี้ โอเค ขอบพระคุณครับ ส่งเลยนะครับกำลังจะส่งกันอยู่นะครับนี่บรรยากาศ ถ่ายทำอยู่บ่ายโมงพอดีนะครับ เพราะว่าจะส่งเข้าไปในไลน์ว่าเราจะส่งกัน ตัวลูกกระสุนนะครับเป็นเก้ามิลนะครับตัวสัตว์ใหญ่ๆต่างๆถ้าเป็นพวกหนูอะไรต่างๆพวกนี้จะเอาอยู่หมดเลยนะครับเก้ามิล มีเก้ามิลให้หนึ่งร้อยนัดนะครับแต่ถ้าเป็นแปดมิลมันจะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบนัดกระปุกมันจะเท่ากันอันนี้ตัวยาง อันนี้ตัวกล่องนะครับส่งได้เลยนะครับว่าจะสั่งเข้ามา พร้อมมากๆพี่ อันนี้เป็นตัวกล่องครับโอเคขอบพระคุณครับ